ประมาณหกเดือนไปดู market share สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยเลยนะ สำหรับเบียร์เพิ่งร้อนออกมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ล้านบาท สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก ที่น่าแปลกใจคือยอดจำหน่ายเบียร์ช้างไม่ลด market share ยอดขายเท่าเดิม สิงห์หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ รับได้ ปัญหาก็คือว่าไล่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือใครวะ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวมากินหรือเปล่า หรือมันใครในเมื่อช้างไม่ลดสิงห์หายไปห้าเราได้สิบเจ็ดไอ้สิบสองนี่แหละใคร ไม่รู้เลย ต้องไปหาเอาละสิ ออกมากะจะแย่งช้างมันมีมนุษย์กลุ่มไหนไม่รู้เกิดขึ้นมากินคนกลุ่มนี้ เกิดขึ้นมากินตรงนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันคือใคร นะครับแต่ที่ได้แน่ๆตอนนั้นนะครับหลังจากคำว่าเบียร์ผู้ว่าซาไปเราเป็นเจ้าของคำว่าชัยโยนะ คนก็ต่างจังหวัดก็บอกอ้าวต้องชัยโยไปรี LEO หรือยัง ก็เอาละชัยโยคุณยึดไปก่อนละนะครับ ดูๆแล้วน่าจะมากลุ่ม กลุ่มยังกลุ่มเด็กกลุ่มไม่ใช่เด็กเจ็ดแปดขวบไม่ใช่ เด็กเด็กเด็ก เราก็มานั่งดูว่า ในเมื่อมันมีคนมีรายได้น้อย คนมีรายได้น้อยมันแปลว่าจนหรือเปล่าวะ ก็มานั่งคุยกันคนมีรายได้น้อยมันไม่จำเป็นต้องจนหรือวะ คนมีรายได้น้อยน้อยคนเพิ่งจบมันก็มีรายได้น้อยอยู่นะ คนมีรายได้น้อยไม่จำเป็นต้องไม่ educate เราก็มองไอ้แบ่งเลยเว้ยแบ่งพวกเลย คนมีรายได้น้อยไม่มีการศึกษาไปดื่มชา คนไม่มีรายน้อยรายได้น้อยมีการศึกษาคือเพิ่งเด็กจบใหม่ คนเพิ่งทำงานปีแรกกูเอา วางซะอย่างนี้วางอย่างนี้วางตัวแค่นี้มันจะได้ดูเหนือกว่าคู่แข่งด้วยนะครับเราก็วางเริ่มเดินทางไปแบบนั้นเอาจับพวกเด็กจบใหม่ชัยโยยังต้องเก็บไว้อยู่ อยู่คนเดียวเหงาจังอยู่คนเดียวเราต้องกินเยอะๆอยู่ หนังโฆษณาเรื่องต่อไปมันก็เป็นคลิปแบบนี้แหละครับแล้วก็มีหนังออกมาประมาณแบบนี้ อยากให้ดูว่าหนังมันออกมาเพราะคลิปนะครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโย โอได้เลย LEO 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 เมื่อได้ LEO ชัยโยชื่นใจ
คนไทยที่นั่นคนไหนคนไทยดีใจคนไทยชัยโย คนไทย วันไหนคนไทยชอบใจคนไทยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโย LEO ได้เลย LEO ถูกใจทั่วทุกคนไทยต่างร้องไทย
นี่ครับอยากจะให้ดูว่าหนังมันไม่ได้ออกมาด้วยความบังเอิญ นะครับหนึ่งอะไรที่คนมันจะต้องฉลองกันมีลูกเลี้ยงลูก ดูบอลเอาให้หมดเลยนะครับเลี้ยงวันเกิดอะไรแล้วก็ชัยโยเอาไว้ก่อนนะครับเมื่อต้องชัยโยก็ คนไทยชอบพูดชัยโยเมื่อชัยโยจะได้นึกถึงLEOไปด้วยนะครับอย่างที่บอกก็เอาหนังเรื่องนี้ออกมา แล้วมันก็ confirm ครับว่าไอ้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คนนั้น เป็นกลุ่มคนโสดเพิ่งทำเพิ่งจบเพิ่งได้งานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปริญญาตรี เงินเดือนก็ประมาณ เก้าพัน ถึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทงั้นกลุ่มตรงนี้ชัดเจนเลยว่านี่คือคนที่เข้ามาดื่มLEO นะครับเพราะฉะนั้นยึดฐานกลุ่มนี้เป็นหลักก่อนเพราะกลุ่มพวกนี้เนี่ยเพิ่งจบตกเย็นถึงจะเงินเดือนน้อยแต่กินแต่ดื่มใช้เงินในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะถือว่ามีกำลังซื้อสูงทั้งๆที่ไม่ค่อยมีตังค์ ตอนเรียนปีสามปีสี่แม่งก็ดื่มเยอะเพราะมันไม่ได้หาตังค์เอง พูดไปแล้วมันก็เหมือนพวกเราก็เหมือนคนชั่วนะครับแต่ว่าอาชีพเรา ก็ทำบุญกันเยอะครับบุญรอดสร้างวัดกันทุกปีนะครับทำบุญกันเยอะทำบุญกันเยอะ คือเราไม่ทำเขาก็ทำถูกไหมเราก็ต้อง คือผมก็เข้าใจแต่ว่าบางทีมันก็ก็อยู่ในขอบเขตตอนนี้ก็ห้ามมีกติกากติกาอะไรกันก็ว่าไปนะครับ พอได้กลุ่มนี้ชัดเจนเอาละเบียร์ผู้ว่าอาจจะไม่ถูกใจเขานะตอนนั้นมันมาอาจจะมาแบบฟลุกฟลุกมาแบบ จะเรียกว่าฟลุกก็ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วกันคือไม่ได้ตั้งใจจะยึดกลุ่มนี้แต่ดันไปคิดเข้ามันไม่โดนกลุ่มนะครับระหว่างทางตรงนี้ก่อนไปถึงที่ดูเนี่ยระหว่างทางก็เกิดการย่ามใจนะครับโอ้โหทำแล้วมันโดนไม่ทำแล้วมันโดน ไอ้ความคิดในอดีตที่อยากจะกระทืบช้างก็กลับมา ยังยังไม่หายแค้นยังอยากกระทืบมันอยู่ ก็เอาเบียร์ตอนที่เถียงกันที่ผมเล่าตอนต้นนึกออกไหมครับว่าจะเอาเบียร์รสชาติไหนออกมาดี ไอ้ตัวรสเข้มที่ไม่ได้ออกเอาออกมาเวลาเนี้ยLEOชัดเจนแล้วว่าเป็นใครส่งแม่งไปตัวชื่อซุปเปอร์LEO อันนี้หนักเข้มเพื่อกลับไปกระทืบเขาโดยตรง ส่งออกไปปรากฏว่า คนที่ต่างจังหวัดนะครับคนที่เป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะส่งไปสู้กับช้างเนี่ย เขามีความเข้าใจคำว่าซุปเปอร์ต่างกับเรา ซุปเปอร์เราคือแรง ต้องเข้มต้องแรง ซุปเปอร์ของชาวบ้านเขาคือดีกว่านั่นคือต้องเป็นเบียร์รสชาติอ่อน กินง่าย เป็นเบียร์แคร์ ดื่มซุปเปอร์LEOเข้าไปปุ๊บไม่ใช่ เจ๊ง เข้าตำราเดิมก็ยังไม่เข็ดครับเพราะเริ่มมีตังค์ในกระเป๋าครับ ซูเปอร์ LEO ไม่ได้ใช่ไหมงั้นเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ไลออน ตอนนี้รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรแล้วบอกเลยซูเปอร์นี่แปลว่าแรงนะไม่ได้แปลว่าดีไม่ได้แปลว่านุ่มแปลว่าแรง อีหลอกเดิมครับเจ๊ง เจ๊งเหมือนเดิม คือบางทีเห็นไหมครับทุกครั้งมันย่ามใจขาดสติมันก็มี repeat พวกนี้ได้ดีครับ ซูเปอร์ LEO ซูเปอร์ไลออนกลายมาเป็นไทยเบียร์ ตอนนี้มาอย่างมี tactic แล้วไทยเบียร์เอามาวางกันเพราะตอนนั้นเลย LEO เริ่มดีแล้ว เราไม่อยากให้ LEO เป็น pricing war เราอยากขาย LEO อย่างมีกำไรเราเริ่มขยับราคาเบียร์ LEO ขึ้น ช้างก็ขยับตามเขาได้เหรียญทองแล้วเขาได้ก่อนเราเขาได้ที่ออสเตรเลียเดี๋ยวไปเล่าเรื่องเหรียญทองก่อน เขาพยายามขยับตามแล้วเริ่มขายได้เราก็บอกเฮ้ยถ้าขยับเข้า LEO แล้วขายได้เราเริ่มสวยเว้ยเอาเบียร์ตัวนึงบอกมาจากคุณรอดคาไว้ที่สามร้อยสี่สิบห้าบาทต่อโล กันไว้ให้ LEO อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบจะได้มี room กำไรได้เล่น แล้วเอาตัวใหม่มาที่สามร้อยสี่สิบห้าช้างมันสองร้อยแปดสิบขึ้นมาเจอสามสี่ห้าเมื่อไหร่มันจะขยับมากินไทยเบียร์ทันที คนก็จะขยับไทยเบียร์เขาก็ต้องลงไปอีกนึกออกไหมครับตอนเขาได้เหรียญทองเขาพยายามดันราคาขึ้นมาให้เท่า LEO เราก็บอกไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเราไม่มีกำไรเราก็เอาตัวใหม่เข้าไปที่ไทยเบียร์เนี่ยตอนนี้ไทยเบียร์ออกมาอย่างมี strategy นะแล้วก็ออกน้องเป็นคนชื่ออีสานเบียร์อยู่ที่อีสานอย่างเดียวท่านคงไม่เจอครับทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่อีสานเบียร์หน้าที่เดียวกัน การราคาตรงนั้นไว้ ขายไม่เป็นไรเจ๊งก็ไม่เป็นไรคาไว้ก่อนแต่เมื่อไหร่ช้างราคาสูงขึ้นมันทำหน้าที่ทันทีเมื่อไหร่ช้างเกินสามร้อยสี่สิบห้าบาทมันทำหน้าที่ทันทีคาไว้คาไว้นะครับ เขาได้เหรียญทอง มาก่อนนะครับเหรียญทองประกวดที่ออสเตรเลีย เราก็ดูที่ออสเตรเลียประกวดที่ไหนวะมันก็เป็นงานเหมือนเกษตรแฟร์ แล้วก็เป็นประกวดตามซุ้มอ่าเสร็จกูเสร็จกูเดี๋ยวกูจะแฉ เช็คไปเช็คมาเฮ้ยแม่งมีเบียร์สิงห์เข้าประกวดด้วยได้เหรียญเงินว่ะ พูดเดียวกัน เช็คให้ตัดใครประกวดใครส่งประกวด มีคนหวังดีช่วยส่งให้ด้วย เราก็โทรไปถามแล้วทำไมผมได้เหรียญเงินทำไมไม่ได้เหรียญทองอ้าวคุณจ่ายค่าสมัครได้เหรียญเงิน ถ้าคุณจ่ายค่าสมัครได้เหรียญทองคุณก็จะได้เหรียญทอง อ่าโอเคถือว่าพลาด ถือว่าพลาดและก็ถือว่าเขารอบคอบนะครับ จบกันศึกออสเตรเลียไม่ว่ากันงั้นกูไปเยอรมัน เพราะออสเตรเลียมันคือจิงโจ้ ถ้าเบียร์มันต้องเยอรมันทำไมไม่ไปเยอรมันตั้งแต่ทีแรกวะ เออครับผมทำไมไม่ไปเยอรมันแต่ทีแรกเสร็จกู ไปเยอรมันมาทีหลังก็ต้องตามก็ยอมรับมาทีหลังเขาก๊อปปี้เขาเรื่องเหรียญทองก็เลยต้องเอาพี่ดูครับเพราะว่ามีเครดิตหน่อยจ้างพี่ดูมา ดูสั้นๆพอจำได้นะครับพอจำได้
ชัยโยให้กับฝีมือคนไทยครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย ก็ต้องชัยโย โอได้เลย
เห็นไหมครับชัยโยก็ยังอยู่กับ LEO อยู่ตลอด ต้องเก็บไว้นะครับอะไรที่เป็น asset มันอาจจะน่าเบื่อ จีทีมาเบื่อแล้วพี่ชัยโยมึงก็เบื่อไปสิ กูก็เบื่อแต่มันยังขายได้ คือทำโฆษณาทำอะไรเราไม่ได้ทำหนังเอารางวัลออสการ์นะครับ เราทำเพื่อขายของไม่มันจะเบื่อก็ช่างมันในเมื่อมันยัง work ก็ใช้มันต่อไปนะครับชัยโยก็อยู่คู่กับเราตลอดไปนะครับ ปึ๊บมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วพอมีพี่ดูมาเฮ้ยฐานเริ่มมั่นคงกลุ่ม target เริ่ม เริ่ม โอเคเริ่มชอบเริ่มเรียกว่ามีแฟนหนาแน่นมีคนกินเป็นประจำรายได้เข้าบริษัทถึงจะน้อยแต่ก็มี